ข่าวเรื่องราวของทุจริตค่าซ่อมรถบัส
อืม
คือสมัยเนี้ยถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องอะไรที่มันไม่มีอยู่จริงคุณผู้ชมภาษาวัยรุ่นเขาจะเรียกว่าทิป
ครับ อืม
อันนี้คือซ่อมรถบัสทิป ก็คือไม่มีอยู่จริงไปดูเรื่องนี้กันค่ะ เรื่องราวเกิดขึ้นนะคะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะ บิ๊กเต่าก็นำทีม สี่ หน่วยงานบุกอู่ซ่อมรถย่านสุขาภิบาล สาม ค่ะ จับข้าราชการกทม เจ็ด รายทุจริตเบิกค่าซ่อมรถบัสที่ไม่มีอยู่จริง
ครับ
รถบัสทิพย์นะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ ก็คือพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วค่ะ เมื่อวานนี้ก็นำกำลังจากหลายภาคส่วนนะคะ เข้าตรวจสอบอู่ซ่อมรถบัสแห่งหนึ่งในย่านสุขาภิบาล สาม ก็พบว่าอู่ดังกล่าวเนี่ยจริงๆแล้วมันจะซ่อมรถบัสได้ไงคุณผู้ชมดู
อือฮึ
มันเป็นอู่ซ่อมรถขนาดเล็กค่ะ
อื
คือซ่อมได้เฉพาะรถเก๋งรถ
ม
เอส ยู วี เท่านั้นแหละ
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็นอู่ที่รับเหมางานของกทมอยู่แล้ว แต่ว่าลักษณะเนี่ยไม่สามารถซ่อมรถโดยสารขนาดใหญ่หรือว่ารถบัสได้
ครับ
ได้สอบถามเจ้าของอู่ก็สารภาพนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่กทมเนี่ยเข้ามา แล้วก็ขอใบเสร็จเปล่าคุณผู้ชม
อ้าว
ใบเสร็จเปล่าเพื่อนำไปเขียนราคาค่าซ่อม แล้วก็ไปเบิกค่าใช้จ่ายกับกทม
ครับ
ทีนี้พอเขียนเสร็จก็จะให้เจ้าของอู่เนี่ยมาเซ็นรับใบเสร็จเพื่อนำไปเบิกกับกทม
อือฮึ ครับ
ซึ่งอู่เนี่ยก็มีส่วนร่วมด้วยค่ะเพราะว่า
ก็คือแบ่งกันน่ะ
อู่จะได้รับส่วนต่าง
ครับ
ก็คือแบ่งกัน ยอมรับเลยค่ะ อู่บอกว่าไม่เคยได้ซ่อมรถโดยสารขนาดใหญ่เลย เพราะอะไร เพราะอู่ไม่มีศักยภาพ
คืออู่นี้ซ่อมรถบัสไม่ได้เลยซ่อมรถขนาดใหญ่ไม่ได้เลย
ไม่ได้ ใช่ค่ะ เป็นอู่ขนาดเล็กเลย หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยได้คุมตัวแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะ ข้าราชการพลเรือนสังกัดกองการกีฬาสำนักวัฒนธรรมกีฬา การท่องและการท่องเที่ยวค่ะของกรุงเทพมหานครจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดรายด้วยกัน
ครับ
ชายห้าหญิงสองซึ่งทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุขออนุมัติจ้างซ่อม
อืม
แล้วก็ทำการปลอมใบเสนอราคาของบริษัทซ่อมรถบัสโดยสารขนาดห้าสิบที่นั่งรวมห้าคันเอาคุณดูขนาดรถบัสกับอู่มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
อือฮึ
เขาจัดทำเอกสารเสนอราคากลางในการซ่อมแล้วก็ดำเนินการอนุมัติงบประมาณสตง.พบว่ามีการจ้างเหมาซ่อมรถโดยสารดังกล่าวโดยที่ไม่มีการส่งรถเข้าซ่อมจริงอีกจำนวนถึงสิบสองครั้ง
ครับ
และกรุงเทพมหานครก็ได้ตรวจพบการกระทำลักษณะดังกล่าวอีกจำนวนห้าครั้งรวมกระทำความผิดจำนวนยี่สิบแปดครั้งหรือยี่สิบแปดฎีกาของการเบิกจ่ายงบประมาณรวมเป็นเงินที่มีการทุจริตทั้งสิ้นนะคุณผู้ชม สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาท
อืม
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการถูกปปช.ชี้มูลความผิดจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายสูงเกินจริงด้วยวันก่อนที่มีข่าวออกมานะคะกทม.ก็สั่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ครับ อะฮะ อืม
โอกาสสุดท้ายรีบคว้าไว้เลย ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียงเดือนละ ห้าสิบเก้า บาท กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก รีบสมัครก่อนปรับราคา